ยสงกรานต์มี ยี่สิบเอ็ด วัน ต้องหาที่เที่ยวแล้วแบบเนี้ย
โอ้ยมีอะไรกิ๊กเสียงดังโวยวาย
เอ๊ะพี่แท่งพี่แท่ง จะไปหาที่เที่ยวที่ไหนดีอะ
มีอะไรปะเนี่ย
ก็นี่ดูสิเห็นไหมดูโอ๊ยอยากไปเที่ยวจังเลยอยากไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ
โอ้ยสงกรานต์มียี่สิบเอ็ดวันจะไปเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แต่อย่าลืมนะทำประกันด้วยนะเวลาจะไปท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญมาก
อุ้ยจริงด้วยอะลืมทำประกันไปเลยอะเอ๊ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะประกันเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แท่งมีแนะนำอะไรกิ๊กไหมอะ
อืม แน่นอนถ้าต้องการประกันนี่นะใครกำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศแนะนำประกันตัวนี้เลยครับ
ค่ะ
ประกันเดินทางต่างประเทศของทิพยประกันภัย
อืม
ให้เราเที่ยวกินช็อปแบบสบายใจได้ทั่วโลก
อ๋อ
ต่อให้กระเป๋าเดินทางของเราเนี่ยสูญหายหรือว่าพัง
ค่ะ
flight บิน delay หรือมีการยกเลิกเที่ยวบินไม่ต้องเป็นห่วงเขามีค่าชดเชยให้
โอ้ดีจัง
คุ้มครองทั้งชีวิตทรัพย์สินค่ารักษาพยาบาลสูงสุดถึงสามล้านบาท
ว้ายตายคุ้มครองแบบครอบคลุมมากเลยพี่แท่งแล้วอย่างเงี้ยเบี้ยประกันจะแพงหรือเปล่า
สุดๆใช่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเลยจ่ายแค่หลักร้อยแต่คุ้มครองหลักล้านเข้าไปซื้อนะฮะประกันเดินทางต่างประเทศของทิพยประกันภัยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ราคาว่าคุ้มแล้วแต่ทิพยประกันภัยนะครับยังมีโปรโมชั่นพิเศษมาให้แฟนๆรายการขอข้าวกินหน่อย Season สองอีกด้วยครับเพียงกรอกโค้ดนะครับกินหน่อยก่อนชำระเงินแล้วก็รับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้นะฮะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะฮะเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ
อืมนี่ไงเรียบร้อยแล้วปลอดภัยหายห่วงมีประกันการเดินทางเรียบร้อยแล้ว
ดีมากกิ๊กถ้าจะเดินทางไปที่ไหนอย่าลืมนะประกันเดินทางต่างประเทศของทิพยประกันภัยราคาคุ้มคุ้มครองครบตอบโจทย์สายเที่ยวกินช็อปครบจบที่เดียว